อัดยัง โอเค อัดแล้วก็อยู่กับผม สวัสดีครับ อยู่กับผม เกม จี ที เอ อยู่กับผม จี ที เอ Gamer ซี เอช ที วี ครับผม อ่ะ วันนี้เราก็จะมา เออ สอนทำแผนที่ใน Minecraft นะครับผม ก็ทำง่ายๆ ไม่มีอะไรยากนะครับ ใน ศูนย์จุดสี่ เท่านั้นนะครับ บิว บิวอะไรก็ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วเข้ามานี่ อ่ะ ก็เข้ามาอยู่ในโลก อันนี้แล้วนะครับ ใครจะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับ อ่า นี่ ให้เอา อ่ะ มันชื่ออะไรไม่รู้ครับ นี่ ให้จิ้มมันนี่ไป หนึ่งครั้ง ปรับ แล้วก็นี่ แต่คุณท่านผู้ชมยังไม่เห็นอะไรใช่ไหม อ่า นี่ ให้เราเข้ามานี่ แล้วก็ที่เชด นี่มันก็จะมีอันนี้มา นี่ แมป นี่ แต่เราจะไม่เห็นตัวเรานะครับผม Anvil นี่ อยากให้มัน อยากให้เห็นตัวเราก็นี่เลย นี่ อันนี้มา แล้วก็นี่ อันนี้ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็เอามา เรียบร้อย แล้วก็เรียกมาเลย นี่ครับ แล้วมันจะเห็นตัวเรา นี่ครับผม เห็นสีขาวๆไหมครับ น่ะ น่ะ อย่างนี้เอง นี่ เออ ดูลูกศรสีขาวนะครับ เดี๋ยวมันจะเคลื่อนไปทุกที่ตามตรงที่ผมไปนะครับ เนี่ย มันเคลื่อนตามผมครับ แต่เราจะดูไม่ค่อยออกใช่ไหม เออ นั่นน่ะเลย แต่เราจะดูไม่ค่อยออกอ่ะ ใช่ไหม แต่ไอ้นี่เดี๋ยวเราจะไปทำในพื้น พื้นที่แบบที่มันมีป่าแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเลย โอ้ยกระตุกมาก อัดทีไรกระตุกตลอด โอเค ไม่ต้องตั้งชื่อโลกหรอก ไปเลย อ่ะ ไป ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันอะไรอะ ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ โอ้ย แล้วก็นี่เลย รอแป๊บนึง อืม แล้วมันก็จะดีดีสำหรับเรามาก มันจะจำทาง เออ อะไรอะไร เฮ้ย what the freak วางดิ อ่ะ โอเค มาทำกันเลย นี่แล้วก็เข็มทิศ อ่ะ นี่มา ปั๊บ ปั๊บ ใส่ไป คงจำกันได้นะครับผม เดี๋ยวก็เข้าไปที่นี่ อ่ะ นี่ โอ้ ใหญ่มาก แม่น้ำ ว้าว ไปทางนู้นแล้วกัน อืม โอ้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 กระตุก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  กระตุกมากอ่ะ กระตุกจริงๆ ก็ อืม ขอจบคลิป เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ครับผม จบคลิปบนต้นไม้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็เออเพิ่งผมเพิ่งเปิด channel ใหม่นะครับ จี ที เอ Game ซี เอช ที วี นะครับ แต่ผมเติมเมอร์เติมเติมตัว R ไปด้วยเพื่อให้มันดูดีนิดนึง เออแล้วใครรู้ว่าผมเอา skin ใครมาใช้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไปแต่ง skin เอง นะครับผม อ่าวันนี้เราก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ เย้ ลาก่อย